สวัสดีค่ะทุกๆคน เอ แอม Thai Channel ค่ะ วันนี้เอจะมาชวนเพื่อนๆทำข้าวหมกไก่จากผงทำข้าวหมกไก่ของโลโบค่ะ Hello everyone. Welcome to Aey Am Thai Channel. Today I'm gonna show you how to make spicy chicken in rice or ข้าวหมกไก่ from Lobo Seasoning Mix. เพื่อนๆสามารถที่จะหาซื้อผงทำข้าวหมกไก่ของโลโบได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ แล้วสำหรับเพื่อนๆที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านเอเชียทั่วไปค่ะ ซึ่งมีวิธีทำอธิบายไว้ทางด้านหลังนะคะว่า หนึ่ง ชุดสามารถทำได้สำหรับ สี่ ที่ค่ะ แล้วก็ในซองนี้นะคะจะมีทั้งหมดให้ สอง ชุดด้วยกันค่ะ You can buy spicy chicken in rice seasoning mix at any Asian supermarket or you can shopping at world wide web dot amthaimarket dot com. They also tell you how to cook on the label. เดี๋ยวเราจะมาลงมือทำข้าวหมกไก่พร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเรามีผงทำข้าวหมกไก่หนึ่งซองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดซองพร้อมๆกันค่ะ มาดูว่าข้างในซองเนี่ยนะคะมีอะไรบ้างค่ะ First, we will cut the seasoning mix pack. Inside it has two packets. We're gonna use only one packet to cook that can serve four person. ในซองก็จะมีแค่นี้นะคะ ก็คือมีแค่ผงทำข้าวหมกไก่สองซองเท่านั้นเองค่ะ ไม่มีน้ำจิ้มหรือไม่มีอะไรใดๆให้เลยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาหมักไก่นะคะ ซึ่งเขาให้ใช้ไก่ครึ่งกิโลกรัมต่อผงหมักไก่หนึ่งซองนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นไก่ที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นตัวสะโพกไก่นะคะ เราก็จะทำการหมักไก่นี้นะคะด้วยผงที่เขาให้มาหนึ่งซองค่ะ Prepare half kilogram chicken part. Today I picked chicken thighs. Rub chicken with contents of one packet, then marinate for fifteen minutes. เราจะทำการหมักเนื้อไก่ที่เราเตรียมไว้ครึ่งกิโลกรัมนะคะ กับผงทำข้าวหมกไก่หนึ่งซองค่ะ หลังจากที่เราหมักไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งไก่ตัวนี้ไว้ สิบห้า นาทีด้วยกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราหมักไก่ให้เสร็จนะคะ แล้วทิ้งไว้ สิบห้า นาที หลังจากนั้นเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ลืมบอกไปว่าสิ่งที่เอเพิ่มไป มากกว่าที่เขาเขียนระบุไว้ในการทำด้านหลังนะคะ ก็คือในการหมักไก่นะคะ เอจะไม่ได้หมักแค่ไก่กับผงที่เขาให้มาเท่านั้นค่ะ เอจะเติมน้ำลงไปด้วยนะเพื่อนๆ เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าใส่แค่ผงกับไก่อะมันดูแกรนๆยังไงไม่รู้อะก็คืออยากจะเพิ่มน้ำให้มันช่วยให้น้ำเนี่ยนะคะ ให้น้ำเนี่ยช่วยนำพาผงปรุงรสเนี่ยเข้าไปซึมเข้าไปในตัวไก่ให้ได้มากที่สุดค่ะ My tip for marinate chicken, I gonna put some water to help um, seasoning absorb inside the chicken thighs that we gonna cook today. So after we marinate chickens, we gonna leave it alone for fifteen minutes. You can put it in fridge. Then let's see after that what we gonna do with the chickens. สำหรับเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เอจะแนะนำเพื่อนๆเลยก็คืออย่าลืมใส่ถุงมือค่ะ เพราะว่าข้าวหมกไก่เนี่ยนะคะ เขาจะมีขมิ้นเป็นส่วนผสมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆไม่ใส่ถุงมือ มือเพื่อนๆอาจจะกลายเป็นสีเหลืองได้นะคะ สิบห้า นาทีผ่านไปค่ะ ตอนนี้ไก่ของเราก็หมักได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะทำการเตรียมข้าวสาร สามร้อย กรัมค่ะ ข้าวสาร สามร้อย กรัมนี้นะคะ ใส่ลงไปในหม้อหุงข้าวเลยนะเพื่อนๆ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็นำน้ำหมักนะคะ เทลงไปในข้าวค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำหมักเนี่ยนะคะ ผสมเจือจางกับน้ำนะคะ แล้วก็คนข้าวเนี่ยให้ให้เข้ากันกับน้ำหมักสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แล้วหลังจากนั้นนะก็ใส่ไก่ลงไปในหม้อหุงข้าวเลยค่ะ ปริมาณน้ำเนี่ยเขาไม่ได้กำหนดให้เราตายตัวนะคะ เพื่อนๆก็ใส่ให้พอเหมาะค่ะ กะว่าข้าวสุกด้วยก็คือเลยขึ้นมาหนึ่งข้อนิ้วมือใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปได้เลยค่ะ Put three hundred grams of rice in automatic rice cooker. Add chicken thighs and combine gently, then add adequate water. หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำข้าวและไก่ที่เราใส่ลงไปในหม้อหุงข้าว ไปทำการหุงในหม้อหุงข้าวไฟฟ้าให้สุก แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเสิร์ฟข้าวหมกไก่กันได้เลยค่ะทุกคน Let's cook rice and chicken thighs in automatic rice cooker. Then wait until it's cooked.
หลังจากที่เราทำการหุงข้าวหมกไก่ไปในหม้อหุงข้าวไปสักพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้ข้าวหมกไก่ของเราก็สุกแล้วค่ะทุกคน หอมมาก And now, spicy chicken and rice ready to serve. สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชอบทานข้าวหมกไก่กับน้ำจิ้มนะคะ วันนี้เอกจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ทานกับข้าวหมกไก่แล้วก็มีอาจาดด้วยค่ะ โดยที่ขออนุญาตไม่ตำนะคะ เราจะทำการปั่นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะทุกคน เนื่องจากว่าเราทานแต่น้อยนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำเยอะค่ะ เราจะใช้กระเทียมแค่สองกีบนะคะ แล้วก็พริกประมาณสิบเม็ดค่ะ ในการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดวันนี้ค่ะ For someone that likes spicy, I recommend, uh, seafood sauce to eat with spicy chicken and rice. And today I'm gonna show you how to make seafood sauce. Use two garlic and ten peppers. I'm gonna spin in the machine like this. และตัวช่วยในการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ น้ำยำปรุงสำเร็จของเดอยำค่ะ ใครๆก็ยำได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลเคี่ยวผสมน้ำส้มสายชูนะคะ เอกจะเติมน้ำยำตัวนี้นะคะ ลงไปในเครื่องปั่นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะใส่ผักชีนะคะ หั่นลงไปในเครื่องปั่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นรวมกันทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อที่จะทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ I add syrup and vinegar sauce uh, inside the spinner. Then I add um, cilantro in the spinner too. Then we're gonna spin it together. ตอนนี้เราก็จะได้น้ำจิ้มซีฟู้ดไว้ทานกับข้าวหมกไก่แล้วนะคะทุกๆคน มันอาจจะมีความข้นมากไปนิดนึงนะคะ เราสามารถเติมน้ำยำในขวดนั้นนะเพิ่มลงไปได้นะคะ If you think your seafood sauce is really thick, you can add more syrup and vinegar. หลังจากนั้นนะคะ เราก็ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวค่ะ ทุกคนแค่นี้น้ำจิ้มซีฟู้ดสำหรับทานกับข้าวหมกไก่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ I gonna add more lime juice for make it sour because seafood sauce has to be spicy and sour. และเครื่องเคียงอีกตัวหนึ่งก็คืออาจาดนั่นเองค่ะ เอกก็จะใส่แตงกวาซอยนะคะ ลงไปในชามค่ะ ถ้วยใบเล็กๆที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็เติมด้วยพริกซอยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะใส่น้ำส้มสายชู แล้วก็เติมด้วยน้ำยำเดอยำที่นำเสนอเพื่อนๆไปข้างต้นนั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจน้ำยำเดอยำนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ร้านเดอนัว ร้านส้มตำที่อร่อยที่สุดในจังหวัดชัยภูมิค่ะ One more sauce that we're gonna mix today is cucumber sauce. I'm gonna put some chopped cucumber and chopped peppers inside the bowl that we prepare. Then I add vinegar and syrup in the bottle that I show you before. For now, we have two sauce to eat with spicy chicken and rice, one seafood sauce and one cucumber sauce. ตอนนี้เราก็มีน้ำจิ้มที่จะกินกับข้าวหมกไก่สองอย่างด้วยกันนะคะ ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็อาจาดค่ะ ข้าวหมกไก่ของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกๆคน น่ากินใช่ไหมคะ เราจะเสิร์ฟข้าวหมกไก่กับแตงกวานะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะโรยหอมเจียวลงไปด้วยก็ได้ค่ะ แต่วันนี้เอไม่มีหอมเจียวนะคะ เพราะฉะนั้นแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะทุกๆคน Now we serve spicy chicken and rice with cucumber and cilantro on top. You can dipping or you can put sauce on top of your spicy chicken and rice. ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ชมคลิปนี้ด้วยกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ Thank you for watching and I hope you enjoy this video. Please click like and share this video. So thank you for subscribe and don't forget to ring the bell, then you will not miss any of my videos. ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ